เราของนอกผมใช้วิธีการนี้แล้วจับ เสยขึ้นแล้วจับ ยัดเข้าไป แต่ก็เป็นแม่ไม้นะครับชานี้เขาสลับฟันปลาก็โอเคจับแล้วเราเล่นได้เลยนะครับ control แต่ว่าไม้ครูคือจริงๆก็คือฝึกออกวงนอก อยู่ในวิธีของความปลอดภัยนะครับแล้วดูดูหมัดแล้วก็ safe ไปแล้วดูนะครับมันก็ต่อยมา ภาพมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เข้ามาใกล้ๆเลยครับ จะฟังเสียงบัวแดงนะครับ อย่าอย่าเป็นสองขยักแบบนี้นะครับไม่ดีเอาต่อยมา ที่จะโจมตีโจมตีงี้ไม่เอาเพราะว่าเราไปเราไปฝึกง้างถ้าง้างงี้ไม่ดีเพราะว่า มันไม่ทันแน่นอนเพราะเขาต้องออกสังเกตคู่ต่อสู้เวลาต่อยขวามาต้องออกซ้ายปึ๊บ ไม่เราเราเราไม่ทันแน่นอนเอาใหม่ เฮ้ยมา เราจะเข้าไปเขาก็เข้ามาชนกันแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราฝึกแบบนี้จังหวะเดียวเขาต่อยมาเพราะเรารับเห็นไหมครับมือซ้าย